มีเธอเดินเคียงข้าง ไม่อ้างว้างไม่สับสน จะผ่านอีกกี่ลมฝน ต้องอดทนและทำดี พรุ่งนี้
สวัสดีครับท่านด็อกเตอร์ ไม่ทราบว่ากินข้าวหรือยังครับ
กินแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวอะ มีน้ำให้ซดด้วยประหยัดดีไม่ต้องไปซื้อน้ำกิน
มึงนี่งกจริงๆเลยนะ ทำตัวแม่งยังกับเป็นเด็กสลัม กูถามมึงจริงเหรอวะ มึงไม่มีตังค์จริงเปล่าวะเนี่ยฮะ กูเห็นมึงกินก๋วยเตี๋ยวแทบทุกวันชวนไปไหนมึงก็ไม่ยอมไป เฮ้ย ทำไมมึงไม่ขอทุนวะ ที่มหาลัยเราเนี่ยเขามีทั้งค่าอาหารกลางวันนะเว้ยทุนค่าเดินทางนี่แล้วมีทุนการศึกษาด้วยนะเว้ย
ไอ้นั่นมันได้มาฟรีมันไม่ท้าทายเว้ย
นี่ถ้าวันนี้กูชวนมึงไปกินเหล้าเนี่ยมึงก็ไม่ไปใช่ไหมเนี่ย กินฟรีเว้ยไม่ต้องจ่ายตังค์วันนี้ไอ้เกียรติมันเป็นเจ้ามือ
เอาไว้วันหลังแล้วกันว่ะวันนี้น่าอาจารย์ทำวิจัยไว้แล้วอะ
กูว่าแล้วกูเนี่ยไม่น่ามาชวนมึงเลย นี่มึงจะขยันเกินเพื่อนไปแล้วนะเนี่ย เอาเหอะ กูขอให้มึงได้เป็นด็อกเตอร์จริงๆแล้วกันนะ
เอ๊ะ ว่าแต่มึงอะ ไม่สนใจอะจะไปทำวิจัยกับพวกกูเหรอ ลองคิดดูนะเว้ยเอาเวลาที่จะไปกินเหล้ากับไอ้เกียรติเนี่ยนะ ไปช่วยอาจารย์ทำวิจัย อย่างน้อยๆนะได้เงินส่งตัวเองเรียนเว้ย
กฤษดา นี่เป็นวิจัยเกี่ยวกับไฟฟ้านะ เปิดดูสิ ซึ่งการวิจัยคราวนี้มันต้องใช้การคำนวณค่อนข้างจะสูง มันจะหนักกว่าวิจัยตัวก่อน เพราะว่าพวกนายจะต้องลงพื้นที่หาค่าไฟฟ้าในดิน แล้วก็คำนวณหาสูตรเทียบเคียงกับทฤษฎีต่างๆด้วย
อาจารย์ครับ อาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเรื่องการคำนวณเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยถนัดที่สุดครับ และนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คราวนี้มีไอโทนมาช่วยด้วยอาจารย์ยิ่งไม่ต้องห่วงเลยครับ <laughs> และส่วนเรื่องสืบค้นข้อมูลในห้องสมุดนะครับ ผมเนี่ยอ่านหมดทุกเล่มแล้วครับ
นี่ถ้าไม่ใช่กฤษดาพูดเนี่ยครูว่าโม้ไปแล้วนะ จริงไหมโทน
ครับแล้วไอ้ที่ว่าโมนี่ ไม่ได้หมายถึงผมใช่ไหมครับ
เฮ้ย อ่ะเตียมะ สวัสดีครับ
บักเลบักเล
โอ้โห อะไรเนี่ยวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
ก็เตี่ยเรียกให้มาคุยกันทุกคนอ่ะแล้วเนี่ยเฮียเรียนจบยังอ่ะ
เฮ้ยเทอมสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
เฮียถ้าเรียนจบแล้วเฮียเรียนต่ออีกปะเนี่ย
เฮ้ย เรียนจบแล้วอ่ะมันต้องทำงานก่อน พอทำงานเสร็จแล้วนะก็ค่อยเรียนต่อปริญญาโท เรียนต่อปริญญาเอก การศึกษา ไม่มีวันสิ้นสุดนะน้อง
สู่หลังหรือเป็นยังไงบ้างอะ
เฮียที่โรงงานก็ขึ้นเงินเดือนให้บ้างนะเตี่ย
ถ้าเตี่ยจำเป็นต้องใช้เงินน่ะ เดือนนี้อัวก็ยังพอมีอยู่บ้างนะ แต่ไม่รู้ว่าเงินที่อัวมีอ่ะเตี่ยจะพอใช้หรือเปล่า
ไม่เป็นไร ลือเก็บเงินของลือไว้เถอะ
ไม่พอหรือเตี่ย
เอาของหนูไหมล่ะเตีย
หรือจะมีเงินมาจากไหน หรือช่วยเตี่ยมาขายข้าว จะมีสักกี่บาทเชียว
อย่าดูถูกเราอย่ามาดูถูกเรา มาหลบเลยมา ไม่พอเหรอเตีย
หรือเก็บเงินหรือไว้ไปเรียนต่อเถอะ
เตี่ย เตี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ เตี่ยจะบอกนะว่า เตี่ยจะเอาเงินอ่ะ ไปขยายกิจการร้านอาหารตามสั่งอีกร้านหนึ่งอ่ะ
จริงเหรอเตีย เฮียกับเจ๊ไม่รู้อะไร ร้านเตี่ยขายดีที่สุดเลยรู้ไหม วันหนึ่งอ่ะ เราต้องวิ่งส่งกับข้าวตามบ้านตามร้านต่างๆอ่ะไม่รู้ตั้งกี่สิบเที่ยว
เอาละเอาละ ที่ว่าเรียกพวกลือทุกคงมาวังนี้นะ ว่ามีเรื่องสำคัญจะบอก คือหลังกับข้าวที่ว่าเช่าเขาอยู่เนี่ย เขาจะทุบทิ้งแล้ว เขาจะสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ เตียกามาก็เลยต้องไปดูที่ใหม่ แต่เจียกับม้าไปดูไปแล้วเป็นตึกแถวอ่ะ ก็พอจะอยู่กันไล่นะ
แสดงว่าเราไม่ต้องอยู่ในสลัมแล้วใช่ไหมเตีย
เตี่ย เราต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่เนี่ย
ก็เยอะพอสมควรอ่ะ
แล้วนี่เราจะย้ายออกกันเมื่อไหร่อะเตีย
อีกประมาณ3-4 เรื่องเห็นจะไล่
ตั้งแต่วันนี้นะ พวกเราทุกคนน่ะ ต้องมีภาระที่มากขึ้นกันนะ
สมศักดิ์จ่ายแล้ว สมเกียรติจ่ายแล้ว อนุชาจ่ายแล้ว กฤษดานี่สิยังไม่จ่าย
<laughs> บ่นอะไรถึงเราจุ๊บแจง
ไอ้ด็อกเตอร์มาก็ดีละ ค่าหนังสือรุ่นยังไม่จ่ายเลย เราเบื่อจะทวงแล้วนะเนี่ย
จุ๊บแจงคือ
ไอ้ด็อกเตอร์สอบเสร็จแล้วเราไปเลี้ยงฉลองกันดีกว่าวะ
ใช่
ไอ้จุ๊บแจง แกไปขู่อะไรมันวะ
ไม่ได้ขู่ แค่ทวงค่าหนังสือรุ่น เราทวงมาเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้เลย
เอ้าอย่างนี้ถ้ามัวแต่รอกฤษดามันก็ช้าไปกันใหญ่ดิแล้วแจกทันวันเลี้ยงฉลองจบไหมเนี่ยฮะ
ไม่รู้แหละ เราไม่รอแล้วนะ ถ้าเกิดว่านายไม่จ่ายอ่ะ ก็ไม่ต้องมีชื่อในทำเนียบรุ่นละกัน
เฮ้ย เดี๋ยววันที่ แรงไปเปล่าวะ
ที่จุ๊บแจงพูดมันก็ถูกนะเว้ย
แต่ว่าไอ้ด็อกเตอร์มันต้องใช้เงินจริงๆมันจะย้ายบ้าน
แล้วไงอ่ะ จะให้คนทั้งจุฬารอเหรอ หรือว่าให้รอด็อกเตอร์ แล้วคนอื่นทั้งจุฬาก็ไม่ต้องได้หนังสือ เอาไหมล่ะ
เอาไง
เอาอย่างนี้แล้วกัน ตัดชื่อเราออกจากทำเนียบไปเลยแล้วกันนะ เราไม่อยากเป็นตัวถ่วงเพื่อน และอีกอย่างหนึ่ง ยังไงเราก็ไม่มีตังค์จ่ายเธอหรอก
งั้นเอางี้แล้วกันด็อกเตอร์ เราจะรออีก2 วัน ถ้าเกิดว่ามีตังค์แล้วก็รีบเอามาให้เราแล้วกันนะ